โอ้กรอบกรอบงบปีหกสี่นี่มีมีเยอะนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอาเอาในปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถ้ามองก็คือ ทางรถไฟทางคู่ที่มันทำอยู่
ค่ะ
เห็นไหมครับทางทางคู่ที่ทำอยู่ตอนนี้ผ่าน
ค่ะ
เอ่อมีการประมูลประกวดราคาไปแล้วอยู่ระหว่างก่อสร้างไปแล้วเนี่ย
อืม
ทั้งหมด ห้า ห้าสายทางห้าสายทาง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจำนวน โครงการเนี่ยแบ่งเป็น ทั้งหมดสิบสัญญาใช่ไหมครับ
สิบสัญญาค่ะ
กำลังดำเนินการอยู่แล้วกำลังจะต่อขยายอีกเจ็ดสายทาง
อืม
นะ
ค่ะ
รถไฟทางคู่เดี๋ยวหาข้อมูลให้ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่นำเรียนว่า
อืม
นโยบายภาพใหญ่ของยุทธศาสตร์กระทรวงเนี่ยต้องการที่จะ เน้นการพัฒนาทางราง
อืมค่ะ
นึกออกไหมครับเพื่อจะเปลี่ยนระบบการเดินทางขนส่งทางถนนมาสู่รางเนี่ยให้มากขึ้น
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ทางคู่อ้อจำนวนทั้งหมด ที่มีการก่อสร้างไปแล้วมีทั้งหมดเอ่อเร่งด่วนเบื้องต้นเนี่ยที่ต้องรีบดำเนินการและอยู่ระหว่างก่อสร้างแล้วเนี่ยทั้งหมด ห้าเส้นทางนะครับแล้วก็มีเสร็จไปแล้วสองเส้นทาง
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อเส้นทางที่แล้วเสร็จไปแล้วก็คือชุมทางฉะเชิงเทราคลองสิบเก้าแก่งคอย
อืม
อันนี้เสร็จไปแล้วนะครับเปิดเปิดใช้งานแล้ว
ค่ะ
เส้นจากจีระขอนแก่นเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ ส่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่มีห้าเส้นทาง
อืม
มีมาบกระเบาไปจีระ ในเส้นตะวันตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
เส้นขึ้นทางเหนือก็จะมีลพบุรีปากน้ำโพ
อืม
เส้นที่ลงใต้ก็จะเป็นนครปฐมหัวหิน
ค่ะ
เส้นที่ลงใต้ต่อจากหัวหินไปก็ไปประจวบแล้วก็ต่อจากประจวบไปถึงชุมพรละ
อืม
อันนี้กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างทางคู่แล้วนะสัญญาเดินแล้วในปีนี้กำลังเดินที่กำลังจะเร่งเซ็นสัญญาอีกทั้งหมดเจ็ดเส้นทาง
อืม ค่ะ อืม
นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการอีกเจ็ดเส้นทาง ก็จะเป็นต่อเนื่องจาก เส้นสายเหนือเดิมไปถึงลพบุรีไปปากน้ำโพใช่ไหม ต่อจากปากน้ำโพขึ้นไปถึงเด่นชัย นะครับเป็นโครงการที่กำลังรอประมูลอีกเจ็ดเส้นทาง
อืม
ส่วนที่สองจะเป็นเส้นเส้นต่อจากเด่นชัยขึ้นไปถึงเชียงใหม่
อืม
นะครับเส้นที่สามอันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือจากขอนแก่น นะครับ ไปถึงหนองคาย
อืม
เส้นต่อมาก็จะเป็นเส้นจาก จิระที่โคราช
ค่ะ
ออกตะวันออก ไปอุบลราชธานี
อืม ค่ะ
เส้นต่อมาก็คือต่อเส้นใต้ที่เดิมไปคราวที่แล้วสัญญาก่อสร้างอยู่ตอนนี้ไปถึงชุมพรแล้ว
อืม
ก็จะต่อจากชุมพรไปสุราษฎร์
ค่ะ
สุราษฎร์ไปหาดใหญ่สงขลา
อืม
แล้วก็หาดใหญ่ไปปะนังเบซาเนี่ยอยู่ในกรอบที่ที่กำลัง
ค่ะ
จะประมูลนะครับอยู่กระบวนการ
ค่ะ
ประกวดราคาแล้วยังมีอีกสองเส้นใหม่
ค่ะ
ซึ่งยังไม่เคยเป็นทางเดี่ยวมาก่อน
อืม
แต่จะเป็นจะเป็นเส้นใหม่ที่ผ่านครม.ให้ความเห็นชอบแล้ว
อืม
นะครับ ก็จะเป็นเส้นจากเด่นชัย
อืม
เดิมทีเดียวเรามีขึ้นไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมตอนนี้จะเป็นจากเด่นชัยเฉียงขึ้นไปเชียงราย
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปเชียงของ
ค่ะ
อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นใหม่เหมือนกันจากจากขอนแก่นที่บ้านไผ่
ค่ะ
ออกตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ออกไปทางตะวันออก วิ่งเข้าจากบ้านไผ่ไปมุกดาหาร
ค่ะ
จากมุกดาหารก็วกขึ้นไปที่นครพนม
อืม
อันนี้คือระบบทางคู่ที่กำลังจะเร่งดำเนินการในปี
อืม
หกสี่
อืม
นะครับหกสาม
ค่ะ
หกสี่ เนี่ยกำลังอยู่ในโปรเซสรถไฟกำลังรีบดำเนินการ